เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Ninja Gaiden Sigma ใน part ที่ 19 แล้วนะครับผมมา ดูเหมือนว่าใกล้จะจบแล้วนะเท่าที่ดูนะครับ เมื่อไอ้คราว part ที่แล้วก็คิดว่าเป็นตัวบอสใหญ่แล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้เป็นอีกนะ บอสใหญ่จะอลังการขนาดไหนวะขนาดบอสที่ผ่านมานี้ part ที่แล้วก็อลังการอลังการนะครับไป เข้าไปดูกันนะครับผม part chapter ที่ 19 ครับ The Dark Dragon Blade ตอนจบตอนที่แล้วเราเห็นดาบปักอยู่ครับ เราจะไปเอามาเป็นเจ้าของ จะโดนดาบสิงอีกไหมเนี่ยริ้วแกเนี่ย รอบก่อนนั้นก็โดนไอ้ซามูไรสิงเฉย โอเคครับผม ไปทางไหนอะทีเนี้ย ดาบมันอยู่ข้างบนนั้นต้องกระโดดตรงนี้อ๋อนี่ไง อุ้ยตกลาวาน่าจะเจ็บนะเนี่ย ต้องระวังต้องระวัง โอเค ไม่มีร้านค้าขึ้นเลยเหรอวะ ยาเติมพลังคงหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้ทางแคบโดด ขึ้นมา ดาบอยู่ตรงไหนวะ มองไม่เห็น นั่นไงเจอแล้วข้างหน้านั่น ได้แล้ว อ้าว โอ้โหดาบ <coughs> เบลเลอร์เลย คิดว่าจะเล็ก ใหญ่กว่าดาบโอ้โหใหญ่นี่ว่าเป็นดาบใหญ่เหรอ ฮะมีทางไปต่อ สรุปเป็นดาบใหญ่เหรอเนี่ย อ้าวริว เรเชลลงมาช่วยเหรอ โอ้โห เด้งไปเด้งมา โอเค ไปต้องรีบแล้วอย่างนี้ โอ้ตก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  ต้องระวังต้องระวัง โอเค ไหนวะเนี่ยโอเคกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ยเกือบแล้ว ยังกระโดดอีกเหรอไป ค่อยไปค่อยไปเฮ้ย ตกใจนึกว่าหล่นแล้ว มันต้องรีบอ่ะมันต้องรีบแล้วอ่ะ ต้องรีบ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 ไปต่อวะ ไหนวะ โอเคกระโดดเกาะไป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  เรเชลก็อุตส่าห์มาช่วยเราใจดีจังเลย โดดโอเค ไหนวะ ฮึบ โอเค นั่นเรเชลอยู่นั่น ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วอะไหนวะเฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว ไหนตรงนี้ป่ะ โอเคขึ้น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 ดิขึ้นดิ ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเรเชลอยู่นี่ กระโดด ถึงไหมโอเคเรียบร้อย ขึ้นไปได้โอ้โหรอดริวไม่งั้นมึงตายถ้าไม่ได้หญิงช่วยไว้ ถ้าไม่ได้เมียกูช่วยไปนะมึง อุ้ย แล้วเหลือใครวะบอส อุ้ยดาบไม่ลอยไปอ่ะ อ๋อตัวนี้นี่เองเออใช่เราลืมไปเลยว่ามีไอ้คู่นี้อยู่นะ แล้วมันเหลือต้องสองตัวนะสู้กับใครวะเนี่ย ถ้าสู้สองคนพร้อมกันเหนื่อยเลยนะ
さすがだ、竜よ。
ริว
ここまでやるとは思わなかった。だが、
เจ้านี่ทำข้าผิดหวังจริงๆแต่ยังไงก็ตาม
黒竜丸の力はお前によ
ดาบมังกรมืด
無用の長物。
มันปฏิเสธเจ้าแล้ว
わかるか。今や黒竜丸は真に魔党となった。
ตอนนี้ดาบเป็นดาบแห่งความชั่วร้ายที่แท้จริงแล้ว
特殊隊帝閣下はまさにこの時を待っていたという。
มันจะอยู่ในด้านมืด
礼を言うぞ、
แค่รอเวลาตอนนี้
竜はやぶさ。
นี่ไงมันได้ไปแล้วอ่ะโอ้โหฉีกไป
ガモ、お前はよく働いた。
ทำได้ดีมากกามอฟ อ้าวเรียบร้อยโดนทรยศแต่ว่าเนี่ยบอสใหญ่ เอ้า อาจารย์เอาดิ
ムライ。
มูไรเอามึงตาย
黒竜丸は俺がもらう。
รู้ว่ามึงตายไปแล้ว โอ้โห
異存はないな、竜の忍び。
นี่อาจารย์เรามันเป็นบอสเฉยโอ้โหแล้วสู้เลยเหรอ มาดิเข้ามาดิเดินช้าเหรอ เอาดิครับผม โอ้โหโดนล้วง โอ้ โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เปิดสติเข้าไปรัวๆเลยมึงอาจารย์ไอ้เหี้ยมึงทำ ไม่ยอมเว้ย หลบหลบไม่ได้ อย่างหรอกไม่ให้ใช้ โอ้โหท่ามึง กูละเหลือเชื่อมึง อะไรวะ ทำอะไรอ่ะโอ้โห ทำไงวะต้องหลบปะเนี่ย หลบโอ้โหหลบขนาดหลบแล้วเนี่ย ต้องกระโดดเหรอท่านี้ ต้องแต่ว่าต้องกระโดด ชาร์จยิงรัวๆเลยมา ไม่เว้ย มึงต้องโดนเรียบร้อยโอ้โหชนะได้ในรอบเดียว มีร่างอื่นอีกปะวะ เออวะมีร่างอื่นปะวะถ้าร่างอื่นนี่กูหมดก๊อกกันนะ ยาเติมพลังก็ซื้อไปได้อ้าวเรียบร้อยโอเคน่าจะจบแล้วมั้ง คือถ้ามีอีกนี่คือจบเลยนะ ยาเราหมดแล้ว อ้าวทำไมเป็นลบตกอยู่ตรงนู้นวะ กระเด็นไกลขนาดนั้นใช่เหรอ อ้าวดาบอยู่ที่ริวแล้วริวจะไปทำอะไรวะว่าพักว่าต้องทิ้ง ทำลายทิ้งถูกต้องแล้ว แหมจากทำลายทิ้งมันดูไม่อลังการเลย อ่ะ ไอเมียกูช่วยไว้นั่นริวเมียกูนี่เมียคนหนึ่ง ฉันจะกลับไปหาพี่เอ็มละ ผมเป็นคนส่งอายาเนะมา ทำหน้าที่ ส่งข่าวให้ริวเองอะ ริวไม่สนใจผู้หญิง
竜。
ใช่แล้ว เรเชลเพราะงั้นมาอยู่กับพี่ดีกว่า
邪悪は消えた。
มันจบแล้ว ริวเขามุ่งมั่นแต่การฝึกวิชานะไม่สนใจผู้หญิง เพราะงั้นผู้หญิงเกมนี้เลยเป็นของผมหมด โอ้บินได้ด้วยวะ มึงบินได้ขนาดนี้นะไม่ต้องไปเรเชลไปช่วยก็ได้นะเมื่อกี้เนี้ย จบแล้วเหรอแค่นี้เลยเหรอ โอ้จบเลยโอ้โหสรุปแล้วบอสเราบอสใหญ่เป็นอาจารย์เราเหรอโอ้อยากได้ ดาบดักดากอน โอ้เรามาทบทวนตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยตอนที่ริวยังฝึกหัดอยู่ เกมนี้ถือว่ายากไหมถือว่าก็ยากที่ไม่ยากมากนะ เป็นเกมที่แบบว่า ก็อยู่ระดับความยากที่เราเล่นได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมีสติกับมันหน่อยนะครับมันไม่ยากถึง ระดับเกมพวกเกมซีรีส์โซในยุคนี้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากไหมถือก็บอกว่ายากแหละสำหรับคนที่แบบว่าไม่ช่ำชองเกมแอคชั่นอ่ะก็จะเล่นเกมนี้ได้ค่อนข้างยากนะแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือ มันมีช่วงให้ฟาร์มของเราก็ฟาร์มได้นะ เวลาเจอจุดฟาร์มของแล้วแบบที่ได้เงินเยอะๆโดยตรงที่เป็นปลาผีที่มันรุมกัดเราโอ้ได้เงินเยอะมากตรงนั้นแล้วเราฟาร์มได้เรื่อยๆด้วยนะ มันก็ดีตรงนี้เนี่ยคือเราฟาร์มของได้ฟาร์มแต้มฟาร์มอะไรไปซื้อยาได้แต่ต่อให้ซื้อยามามันก็จำกัดไงว่าเราถือได้แค่เท่าไหร่ แล้วบอสมันก็จะเก่ง เก่งจนกระทั่งบางทียาเราหมดแล้วเราก็ยังแบบหืดขึ้นคอเลยนะครับ แรกๆดูเหมือนจะยากนะแต่พอแล้วท้ายๆมาพอเราเริ่มแบบหลอดเลือดยาวขึ้นมีขวดยา ซื้อขวดยาไว้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยมีคัมภีร์ชุบอัตโนมัติอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ ต่อกรกับพวกบอสต่างๆได้นะแต่บอสก็ดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่เกมนี้ ไอตัวที่อลังการที่สุดคือตัวที่เป็นยักษ์อะยักษ์เทพยักษ์ที่เราต้องบิน ที่เราต้องขึ้นหินสู้อะโอ้นั้นดูน่าจะเป็นบอสใหญ่มากกว่านะ <laughs> แต่ก็อ่ะโอเคอาจารย์ เราหักมุมนะ นึกว่าตายไปแล้วสุดท้ายมาเป็นบอสใหญ่ซะเอง ถือว่าทรยศสำนักนะทรยศอะไรวะทรยศ เส้นทางของนินจา ก็เลยโดนริวสังหารไปซะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับภาคแรก เพลงประกอบก็ ยังไม่ค่อยอลังการอยู่แล้วนะเกมสมัยนั้นยุคนั้นนะเกมปี 2000 เท่าไหร่วะ 2000 2003 ป่ะวะเกมนี้ 2007 หรือ 2003 จำไม่ได้ น่าจะ 2007 มั้ง ก็ถือว่าเป็นเกมที่เก่าอยู่แต่ว่าสนุกนะครับผม เดี๋ยวว่ายังไงก็สนุกนะมันเท่นะครับริวฮายาบุสะตั้งแต่เครื่องฟามิคอมแล้วนะชอบแต่เครื่องฟามิคอมเพลง ดนตรีประกอบมันติดหูกว่าเพราะกว่านะเสียดายที่แบบว่าที่จริงใน3ภาคแรกที่เป็นฟามิคอมอ่ะ เพลงโคตรเพราะแล้วมันติดหูไงคิดว่าแบบว่าซีรีส์นี้จะแบบว่าเพลงจะติดหูเหมือนกันนะครับ นี่น้องมิโกะ จำไม่ได้น้องมิโกะนี่เป็นใครวะ อยู่ที่หมู่บ้านริวปะวะจำไม่ได้ นี่ริวบินกลับมาใช่ไหม ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ โอเค แต่น้องมิโกะคนเมื่อกี้เป็นใครวะ อ้าวยังไม่จบครับมี end credit หรือเป็นนางเอก ไม่สิเกมนี้ไม่น่ามีนางเอกนะ เกมนี้มันริวมัน stand alone มันไม่มีความรักไม่มีความใคร่ทั้งนั้น มีแต่ลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงซึ่งเป็นเมียผมทั้งหมดทุกคนเดี๋ยวคอยดูภาคต่อไปแล้วกัน ดูภาคต่อๆไป อ๋อเครื่องรางเอามาคืน ยืมไปใช้แล้วก็เอามาคืน เป็นหลุมศพของมิโกะเปล่าวะคนเมื่อกี้เปล่าเราก็จำไม่ได้เลยนะว่ามิโกะคนเมื่อกี้นี้เป็นใคร ดูแลหมู่บ้านต่อไปนะริว จบแล้วภาคแรก เย่ น่าน สำหรับเกมนี้ใช้เวลาเคลียร์ 14 ชั่วโมงครึ่งนะ โอ้ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะ คิวไป 3,080 นะครับ แต้มเต็มครับพอฟาร์มได้นะ โอเคครับผม อ่ะงั้นสำหรับ part นี้เดี๋ยว ต้องขอจบที่ก่อนกันนะครับผมไว้ติดตามต่อใน ภาคที่2นะ เดี๋ยวติดตามต่อภาคที่2ต่อได้เลยนะครับผม โอเคใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่อง mlunatic ด้วยกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่กับ Ninja Gaiden Sigma ในภาค 2 ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับผม โอเคงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ A new costume has been unlocked แน่มี new costume ด้วย ขอดูหน่อยดิหน้าตาจะเป็นยังไง ไหนอะไม่มี survival ไม่โหมด survival ด้วยเหรอ Ninja Trial เดี๋ยวก่อนจะจากไปแป๊บนึงแป๊บนึงไหนอะแต่งตัวยังไง ต้อง new game เหรอ อ๋อ Ninja Survival ก็คือเป็นแบบ ศพตบบอส สู้กับบอสของตัวต่างๆ speed อ๋อ เป็นโหมด พิเศษนี่เอง ที่จริงก็มีในภาคเก่าๆเลยนะ แล้วไหนอะเปลี่ยนชุด option เหรอ ไม่มีอ่ะแต่ว่าต้องลอง new เข้า new game ป่ะ Ninja Trial Costume ยังไง ขอเช็คก่อนนะ ริวยาบุสะ ขอดูก่อนหน้าตาเป็นไง ชุดแรก Battle Suit Legendary Ninja อ๋อ มีชุดปีศาจด้วย เฮ้ย เท่ดีว่ะ ชุดนี้น่าจะต้องไปเคลียร์หมวดอะไรก่อน ชุดอันนี้เท่ดี แต่จริงๆนะผมชอบชุดอันนี้มากกว่านะ ชุด original เนี่ย มีเลเชลด้วยนะ ขอดูเลเชลหน่อยดิ เลเชล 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 ชุดแรกเซ็กซี่อยู่แล้ว formal เฮ้ย ชุดนี้มันก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะ เป็นสาววัยทำงาน ก็ดูดี ก็ดูดี โอเคผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ